สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับป้าต๋อยอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการคุย IT กับป้าต๋อยค่ะ หลังจากนี้ต่อไปนะคะ ป้าต๋อยก็คงจะต้องเอ่อหายไปบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวป้าต๋อยจะต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะ ก็อาจจะมาพบกันน้อยลงนะคะ แต่พอดีเมื่อวานนี้ป้าต๋อยไปพบปะกับคุณแจ๋วแหววนะคะ ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ม.เกษตรศาสตร์ของเราอะค่ะ เมื่อวานนี้ป้าต๋อยไปทำธุระที่สหกรณ์นะคะ แล้วป้าต๋อยก็ปิดหน้ากากนะคะ แจ๋วแหววทักป้าต๋อยว่า เออวันนี้ป้าต๋อยจะสอนอะไรคะ <laughs> เอ๊ะป้าต๋อยก็สงสัยนะว่าป้าต๋อยอุตส่าห์ปิดหน้ากากแล้วนะคะ ยังจำป้าต๋อยได้เหรอเนี่ย <laughs> งั้นก็แสดงว่าบางท่านก็อาจจะยังคงคิดถึงป้าต๋อยอยู่ใช่ไหมคะ งั้นป้าต๋อยก็เลยวันนี้จะนำคลิปมาฝากสักคลิปหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะคุณแจ๋วแหววสหกรณ์มกนะคะ ที่ยังจำป้าต๋อยได้ค่ะ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้ป้าต๋อยก็เลยจะนำการใช้โปรแกรม Microsoft Excel มาฝากนะคะ ป้าต๋อยคิดว่าน่าจะวันนี้น่าจะนำเสนอเกี่ยวกับ Pivot Table นะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ป้าต๋อยขอเข้าไปใช้งานเริ่มกันเลยนะคะป้าต๋อยก็นะคะสำหรับวันนี้แล้วป้าต๋อยก็อยากจะแนะนำการใช้ Pivot Table นะคะ Pivot Table มันเป็นยังไงคะ Pivot Table มันก็เป็นคำสั่งอันหนึ่งที่อยู่บน Microsoft Excel นะคะ เป็นเครื่องมือที่สามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็เพื่อที่จะนำข้อมูลที่เรามีอยู่เยอะๆนะคะกรณีที่เราสร้างฐานข้อมูลไว้เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย เวลาที่เราจะนำเสนอผู้บริหารหรือว่าเราจะสรุปผลงานผลการทำงานรายงานต่างๆ ตามที่เราต้องการเนี่ย เราก็จะมี Pivot Table นี่แหละค่ะ ที่จะมาช่วยในการทำงานนะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะสรุปทำเป็นรายงานตามเงื่อนไขที่เราต้องการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ทำได้อย่างง่ายดายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสรุปข้อมูลในแต่ละประเภทนะคะ ว่าอาจจะสรุปผลรวมจำนวนนับการเค้าการ average การหาค่าเฉลี่ย หรือว่าค่ามากสุดน้อยสุดในฐานข้อมูลของเราที่เราจะนำมาสรุปได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปดูเลยว่าวันนี้เราจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ จุดประสงค์ที่ป้าเต๋ยจะแนะนำวันนี้ก็คือเพื่อให้วิเคราะห์ตารางข้อมูล แล้วก็สามารถนำมาสรุปเป็นรายงานได้อย่างสะดวกรวดเร็วตามที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำข้อมูลที่เราสรุปแล้วเนี่ยค่ะไปทำเป็นแบบแผนภูมิได้ด้วยนะคะอ่ะวันนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะ มาฝากคุณแจ๋วแหววโดยเฉพาะเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ทุกท่านด้วยนะคะอ่ะงั้นเรามาเริ่มต้นใช้งานกันเลยแล้วกันนะคะอ่าป้าต๋อยจะขอเข้าไปดูไฟล์ Excel ที่ป้าต๋อยได้สร้างไว้แล้วนะคะอ่าอันนี้เป็นตารางฐานข้อมูล อันนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นฐานข้อมูลเล็กๆ อันนึงของป้าต๋อยแล้วกันนะคะ ฐานข้อมูลของเราส่วนใหญ่แล้วนะคะ อันนี้พูดโดยรวมนะคะว่าเราก็จะต้องประกอบไปด้วยใช่ไหมคะ ฐานข้อมูลอันนึงนี่จะประกอบไปด้วย อย่างเช่นในตัวอย่างอันนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีประกอบไปด้วย field แล้วก็ record ใช่ไหมคะ ใน record อันนี้สังเกตของป้าต๋อยนะคะ ในแถวเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น record ค่ะนี่หนึ่ง record สอง record อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น record นะคะ ส่วนไอ้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยที่เป็น field เนี่ยนะคะ ที่เป็นหัวตารางเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น field นะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละ record เนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยสาม field ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นสินค้าการเกษตร เป็นปี แล้วก็เป็นจำนวนอะไรเงี้ยค่ะ เขาถือว่าอ่าอันนี้เป็น field ใช่ไหมคะ แล้วก็ประกอบไปด้วย record ก็คือแต่ละแถวเนี่ยค่ะ รวมกันทั้งหมดเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นฐานข้อมูลนะคะ อันนี้ป้าต๋อยอธิบายแบบรวดรัดอันรวด รวดเร็วนิดนึงแบบเอารวบรัดเลยนะคะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราวันนี้เราจะเอา pivot table มาสร้างตาราง แล้วก็สรุปผลข้อมูลจากตารางที่เราสร้างไว้แล้วใช่ไหมคะ เราจะเอามาสรุปผลได้อย่างไร เอาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มต้นทำ pivot table กันเลยค่ะ อันดับแรกสุดเราเอาเมาส์มาคลิกภายในตารางของเรานะคะ ตารางของเรามีอยู่แค่นี้อ่าจริงๆแล้ว pivot table เนี่ยจะเหมาะสำหรับการที่จะเอาไปสรุปรายงานในลักษณะของฐานข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ ๆ นะคะ ข้อมูลเยอะๆมากมายอะไรเงี้ยค่ะ เอามาสรุปให้มันดูง่ายขึ้น แต่อันนี้ป้าต๋อยขอทำเป็นแค่แบบเพียงตัวอย่างเล็กๆ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะะเพราะฉะนั้นเริ่มกันเลยค่ะ เอาเมาส์มาคลิกในตารางนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เรามาคลิกที่ตรง insert นะคะอ่า insert แล้วก็ไปที่ pivot table นะคะ คลิกที่ pivot table เลยนะอ่ะเขาก็จะขึ้น dialog box ขึ้นมาให้เราใช่ไหมบอกว่าเป็น create pivot table นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่า select a table หรือว่าส่วนประกอบตรงนี้ค่ะที่เขาเลือกไว้เนี่ยนะคะว่าช่วงข้อมูลนะคะ เป็นตรงนี้ใช่ไหมที่เราจะนำมาทำ pivot table ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ สังเกตนะคะเขาจะมีอ่าตรงเหมือนกับแบบ marching ant นะคะ เป็น marching ant หรือว่าเป็นมดวิ่งล้อมรอบตรงพื้นที่ข้อมูลที่เราจะนำมาทำ pivot table นะคะ ตรงนี้ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วส่วนถัดมาตรงนี้เขาบอกว่า new worksheet นะคะเขาบอกว่าถามแล้วว่าเราจะทำ pivot table เนี่ยเอาไว้ใน worksheet นี้ไหม หรือว่าจะเอาไปไว้ worksheet อื่นนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่า new work new worksheet ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นป้าต๋อยก็จะเอาตาม default ของเราเลยนะ เอาไปไว้ worksheet อื่นแล้วกันนะอ่ะคลิกโอเคได้เลยค่ะ อ่ะพอคลิกปุ๊บนะคะ เพราะฉะนั้น Pivot Table มันจะไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราใช้เมาส์เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับการทำทำ Pivot Table นะคะ สังเกตพอเราคลิกแล้ว ด้านซ้ายมือเขาจะบอกว่า Pivot Table หนึ่ง ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือตรงนี้แหละที่จะแสดงรายงานผลให้เราตามที่เราเลือกคำสั่งหรือว่า field ต่างๆ ตามที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้ตรงที่เราจะดูว่ารายงานสรุปมันจะเป็นยังไงเขาบอกด้วยนะคะว่านี่ Pivot Table อันที่หนึ่งนะคะอ่ะตรงนี้ถัดมานะคะทางด้านขวามือเขาบอกว่า Pivot Table Fields นะคะ ตรงนี้เป็นตรงที่เราจะนำ field ต่างๆ ที่เราจะเอามาทำสรุปรายงานนะคะ ว่าเราตอนนี้ของเรามีอยู่แค่สาม field เอง เพราะว่าป้าเต๋ทำแบบให้ทำดูแบบดูง่ายๆนะคะ ก็เลยเป็นฐานข้อมูลเล็กๆ อันหนึ่งเท่านั้นเอง โอเคไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงด้านล่างนะคะ เป็นตำแหน่งที่เราจะนำเอา field ตรงนี้นะคะมาวางว่าเราจะวางไว้ตรงไหนบ้างเขาจะมีสี่ส่วนประกอบนะคะ สังเกตดีๆนะ ตรงนี้เขาเหมือนเป็นกรวยใช่ไหมคะเขาบอกว่าฟิลเตอร์นะคะ ส่วนถัดมาคอลัมน์นะคะ ส่วนด้านล่างนี่บอกว่า rows นะคะ ส่วนด้านขวามือตรงนี้ด้านล่างตรงนี้เขาบอกว่า values นะคะ คือตรงนี้เราจะไปดึง field นี้มาวางนะคะเอาลองนะสังเกตดูอ่ะลองลองคลิกดูสิคะสมมติว่าเราจะเลือกปีนะอ่ะเราคลิกที่ปีได้เลยนะคะอ่ะถ้าเราคลิกปีปุ๊บอ่ะปีมาวางตรงนี้อ่ะสมมุติว่าเราไม่ต้องการที่จะให้ปีมาวางตรงนี้ เราเปลี่ยนใจเราจะทำยังไง เราก็เอาเมาส์คลิกตรงนี้ออกค่ะ คลิกปั๊บเห็นไหมคะ ปีตรงนี้ก็หายไปแล้วใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้ป้าเต๋จะนำปีนี้นะคะ มาวางไว้ที่คอลัมน์นะคะ ส่วนประกอบตรงนี้นะ แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ที่ตรงปีตรงนี้นะ กดปุ่มซ้ายของเมาส์ค้างไว้ลากมาวางตรงนี้เลยค่ะอ่ะเห็นไหมพอวางปุ๊บนะคะ ปีมันก็จะมาวางตรงนี้ให้เราเรียบร้อยแล้ว สังเกตนะคะ ตรงที่เป็นตาราง pivot table ของเราที่เป็น report ตรงนี้นะ เขาก็จะบอกเราว่าตรงนี้เป็นปีให้แล้ว มันจะวางในลักษณะของคอลัมน์ใช่ไหมคะ คอลัมน์ก็คือที่คอลัมน์ A นี่เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใช่ไหมคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ที่คอลัมน์ B ไล่ไปเรื่อยๆเลยจนถึงคอลัมน์ F ใช่ไหมคะอ่ะถัดมานะ อันนี้เราได้คอลัมน์แล้วใช่ไหม ถัดมา ถัดมาสมมุติว่าเราจะเอาสินค้าเนี่ยค่ะ มาวางไว้ที่ row นะคะ เราก็เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะ แล้วก็กดปุ่มซ้ายของเมาส์ค้างไว้ ลากมาวางไว้ที่ row ค่ะ เห็นไหม ตอนนี้พอเราวางสินค้าทางการเกษตรมาวางตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะเอามาวางไว้ที่ row ให้เราใช่ไหมคะ ก็คือแถวที่ห้า แถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปด เห็นไหมคะ เป็นการนำเอาตารางที่ของเราเมื่อสักครู่เป็นตารางยาวๆใช่ไหมคะ เอามาวางเรียงลงมาในลักษณะของแถวให้เราตามที่เราบอกเนี่ย เราบอกว่าเอาสินค้าทางการเกษตรมาวางไว้เป็นแถวๆเลยนะ มันก็วางให้เราเป็นแถวๆ โอเคไหมคะ ส่วนตรงคอลัมน์เราบอกว่าเอาปีนี่นะ ลากมาวางที่คอลัมน์นะ ปีก็มาวางตรงคอลัมน์ A คอลัมน์ B C D E F G ให้เราเรียบร้อยถูกต้องไหมคะ สุดท้ายนะคะ อันนี้มันเหมือนตัดกันเนาะ ถ้าเราสังเกตตรงนี้เป็นคอลัมน์ อันนี้เป็นแถวใช่ไหมคะ มันตัดกัน เสร็จแล้ว ไอ้ส่วนตรงกลางเนี่ยสำคัญตรงเนี้ย ถ้าพูดถึงว่าเป็นตัวละคร อ่า อันหนึ่งในที่เราจะแบบว่าดูภาพยนตร์ ดู ดูหนังดูละครเนี่ยนะ ถ้าเปรียบเสมือนนะคะ ตรงคอลัมน์กับตรง row เนี่ย เขาจะเอาพวกเกี่ยวกับพวก detail ต่างๆ เอามาวางตรงคอลัมน์หรือว่าแถวตรงนี้นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับพวกซับไตเติลต่างๆนะคะ เอามาวาง รวมถึง ตรงนี้ด้วยนะคะ ที่บอกว่า อันนี้เหมือนตัวประกอบนะคะ ถ้าพูดถึงเป็นละครนะ อันนี้จะเป็นตัวประกอบคอลัมน์กับแถวเนี่ย แต่ส่วนที่เป็นนางเอกพระเอกของเรื่องจะอยู่ตรง value ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ลืมนางเอกกับพระเอกของเรานะคะ เราจะนำมาวางไว้ตรง value ตัวไหนที่จะเอามาวาง ส่วนใหญ่ value ตรงนี้จะเป็นพวกตัวเลข พวก พวกสรุปต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราไม่ช้านะคะ เราไม่รีรอ เราดึงจำนวนตรงนี้นะ เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะคะ กดลากแล้วเอามาปล่อยตรง value เลยนะคะ เห็นไหม นางเอกกับพระเอกของเรามาเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็จะสรุปให้เราแบบอย่างถูกต้องเลยนะคะ ถ้าตารางข้อมูลของเราทำตั้งแต่แรกอะค่ะ ให้มันถูกต้อง พอเราเอามาวางตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้สรุปให้ถูกต้องเลย เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นว่าแตงโมของเราเห็นไหมคะ สินค้าทางการเกษตรของมหาวิทยาลัยของเรานี่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ได้เท่ากับ อันนี้เป็นเพียงข้อมูลสมมุตินะคะอ่ะเป็น เก้าพัน ใช่ไหมคะ ปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม นะคะ ปี หกสิบสาม นี่เออ รู้สึกว่าปี หกสิบสาม สินค้าทางการเกษตรของเราจะลดน้อยถอยลงทั้งหมดเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าติดเรื่องเกี่ยวกับไวรัสโควิดกำลังมาระบาดประเทศไทยเรานะคะ จริงๆมันก็ระบาดทั่วโลกกันนะคะ มันเลยทำให้สินค้าทางการเกษตรของเราโดนไปด้วยนะคะ สังเกตอันนี้ได้ตั้ง เก้าพัน ปีนี้ได้แค่เท่าไหร่คะ แตงโมสังเกตนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้มันก็จะถูกต้องเห็นไหมคะ มันรวมให้เราเสร็จสรรพเลยใช่ไหมคะ อันนี้เอาถ้าเราป้าเต๋อเปลี่ยนใจนะคะ ป้าเต๋ออยากจะได้ตารางอันนี้เอากลับไปนะคะ ป้าเต๋ออยากได้ตารางอันนี้นะคะ ป้าเต๋อก็ลากตารางคลิกตรงนี้เลยนะคะ คลิกตารางตรงนี้นะ ถ้าเราคลิกข้างนอกตรงนี้สังเกตนะ ตรงที่เป็น pivot table ตรงนี้หายไปด้วยเห็นไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ป้าเต๋อคลิกในตารางที่เป็นตาราง pivot table ตรง pivot table ที่เป็น field นี่ก็จะมาแสดงเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ป้าเต๋ออยากจะย้ายนะคะ อยากย้ายตารางอันนี้ค่ะ ป้าเต๋อก็ลากเมาส์ลากเลือกตารางอันนี้ ป้าเต๋ออยากจะเอาไปไว้ที่ตรงฐานข้อมูลนะคะ ตอนนี้เขามาอยู่ที่ชีตหนึ่งเห็นไหมคะข้างล่างนี้ แต่ตอนนี้ป้าเต๋อจะขอตัดตรงนี้นะคะ ขอย้ายป้าเต๋อก็กด Control X ไปนะคะ กด Control แล้วก็ คู่กับตัว X นะคะ แล้วเพื่อที่จะเอามาวางไว้ที่ฐานข้อมูลการเกษตรตรงนี้นะคะป้าเต๋อก็มาที่ตารางมาคลิกที่ฐานข้อมูลการเกษตรเรียบร้อยป้าเต๋อจะเอามาวางตรงนี้นะป้าเต๋อ จี สี่ แล้วกันนะคะป้าเต๋อก็ Control V เห็นไหมคะ ตารางที่เป็น Pivot Table ของป้าต๋อยก็ย้ายมาอยู่ที่ในส่วนของฐานข้อมูลทางการเกษตรของป้าต๋อยเรียบร้อยแล้วนะคะป้าต๋อยอยากจะทำอะไรป้าต๋อยจะได้เห็นข้อมูลเปรียบเทียบกับตารางนี้นะคะป้าต๋อยก็เลยย้ายมาไว้ตรงนี้ละกันนะอ่ะตอนนี้อ่ะตรงนี้หายไปไหนคะ Pivot Table ที่ตรงนี้ field มันหายไปไหนหายเพราะป้าต๋อยคลิกเมาส์นอกตารางใช่ไหมเพราะฉะนั้นป้าต๋อยคลิกในตารางนะพอป้าต๋อยคลิกในตาราง Pivot Table ก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้สมมุติว่าป้าต๋อยต้องการที่จะเอานำตารางตรงนี้มาทำกราฟใน Pivot Table ทำไงคะซึ่งไม่ยากเลยนะคะการทำกราฟหลังจากที่เราได้ตาราง Pivot Table เรียบร้อยแล้วนะคะป้าต๋อยก็จะไปที่ตรงนี้นะคะคลิกที่ Insert เลยนะแล้วก็มาที่ Pivot Chart นะคะอ่าตรงนี้นะคะมาคลิกที่ Pivot Chart ตรงนี้นะทันไหมคะถ้าไม่ทันป้าต๋อยทวนอีกทีนึงนะอันดับแรกป้าต๋อยต้องคลิกที่ในตาราง Pivot Table ของป้าต๋อยก่อนนะแล้วป้าต๋อยก็มาเลือกที่ Insert นะคะแล้วก็มาเลือกที่ Pivot Chart คลิกเลยอ่ะ Pivot Chart เขาก็มี Pivot Chart ให้เลือกเยอะแยะมากมายอย่างที่ป้าต๋อยเคยได้แนะนำเรื่องเกี่ยวกับการสร้างกราฟใน Microsoft Excel ไปแล้วใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาป้าต๋อยขอเลือกที่คอลัมน์ที่เป็น default ตรงนี้เลยนะป้าต๋อยขอเลือกกราฟเป็นอ่านี่เลยนะคะอันแรกที่เป็น default ขอคลิกโอเคเลยนะปั๊บคลิกโอเคปั๊บเห็นไหมป้าต๋อยก็จะได้กราฟมาแสดงตรงนี้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะซึ่งการสร้าง Pivot Chart ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะขอให้ทุกท่านใช้เมาส์เป็นก็สามารถทำงานกับ Pivot Table ได้แล้วค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะสมมุติว่าป้าต๋อยอยากจะทำอะไรดีคะอ่ะสมมุติว่าป้าต๋อยอยากจะทำสรุปนะคะอ่ะตรงนี้ดูยากนิดนึงนะคะเป็นข้อมูลป้าต๋อยอยากจะดูเป็นเปอร์เซ็นต์ทำได้ไหมทำได้แบบง่ายๆเลยวิธีการนะคะป้าต๋อยก็คลิกในตาราง Pivot Table ตรงนี้ก่อนนะคะป้าต๋อยอยากจะขอสรุปให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์เปรียบเทียบกับ Grand Total ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะคะถ้าตรงนี้คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพวกนี้จะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะป้าต๋อยก็มาคลิกตรงนี้นะอ่ะเอาคลิกตรงไหนก็ได้ในตารางนี้สักที่หนึ่งในตาราง Pivot นะแล้วป้าต๋อยก็จะมาคลิกตรงนี้ค่ะ sum of จำนวนตรงนี้นะป้าต๋อยขอคลิกปั๊บอ่าแล้วป้าต๋อยก็จะมาที่ที่ value field setting นะคะแล้วป้าต๋อยจะขอเลือกตรงนี้นะคะว่า show value as นะคะป้าต๋อยขอเลือกที่ show value as นะคะแล้วป้าต๋อยก็จะขอ show value as เป็นอะไรตรงนี้เขาบอกว่า show เป็นอะไรสามารถที่จะเลือก value ตรงนี้ได้ป้าต๋อยขอเลือกเป็น อ่า grand of total แล้วกันนะคะเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบจาก grand of total ค่ะป้าต๋อยคลิกปั๊บแล้วก็คลิกโอเคได้เลยเห็นไหมคะสังเกตนะคะว่าตาราง pivot table ของป้าต๋อยนี่เขาจะเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะทุกช่องทุกปีที่สินค้าการเกษตรของเราเนี่ยก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์โดยเทียบกับ Grand Total ตรงนี้ถูกต้องไหมคะเออไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะไหนป้าต๋อยขอเปลี่ยนใหม่ซิถ้าสมมุติว่าป้าต๋อยจะเอามาเทียบในลักษณะของ แถวอะค่ะ อย่างแตงโมเนี่ย ถ้าเราคิดตรงเนี้ยเฉพาะแตงโมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวโพดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า มันญี่ปุ่นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างตรงช่องนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเนี่ย ตรงนี้มันจะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไม่ยากเลย อ่ะ แก้นิดเดียวเองนะคะ ป้าต๋อยมาคลิกที่ตรงนี้นะคะ ตรง sum of จำนวนตรงนี้นะคะ ป้าต๋อยคลิกปั๊บ แล้วก็มาเลือกที่ value field settings ตรงนี้อีกทีหนึ่งค่ะ แล้วป้าต๋อยขอเปลี่ยนตรงนี้นะว่าตรง show value as ตรงนี้ป้าต๋อยจะไม่ขอเป็น of grand total แล้วนะ ป้าต๋อยจะขอเป็น row แล้วกันนะคะ เป็น percent of row total แล้วกันนะคะ ป้าต๋อยคลิกตรงนี้ปั๊บ แล้วก็คลิกโอเคเลยนะคะ เห็นไหม ตรงแถวของป้าต๋อยเนี่ย แตงโมถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละปีนี้จะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เขาก็จะเทียบให้จากอันนี้เป็นในลักษณะของแถวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะ ข้าวโพดมันญี่ปุ่นอ้อยทุกสิ่งทุกอย่างเทียบกับแถวได้ ถ้าคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละปีคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกปีตั้งแต่ปี ห้าเก้า ถึงปี หกสาม ปี หกสาม นี่แย่หน่อยนะคะ <laughs> มาเจอไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลของเราก็เลยอาจข้อมูลตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าจะน้อยมากเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วตรงนี้ก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละแถวคิดให้เราเรียบร้อย เห็นไหมคะการทำ Pivot Table บน Microsoft Excel ไม่ยากอย่างที่คิด ขอให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะใช้เมาส์เป็น ก็สามารถทำสรุปรายงานแบบง่ายๆด้วย Pivot Table ในโปรแกรม Microsoft Excel ได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นป้าต๋อยอยากจะขอตรงนี้นิดนึงนะคะ สมมุติว่า อ่า อ๋อ พอดีป้าต๋อยหมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าต๋อยต้องไปทำกับข้าว เพราะว่าวันนี้ป้าต๋อย work from home นะคะ เอ่อ รู้สึกว่าเดี๋ยวได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าต๋อยขอไปเตรียมอาหารก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวป้าต๋อยจะมาเล่าให้กันฟังต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้ป้าต๋อยสิ่งที่เราได้วันนี้นะคะ หลังจากที่ขอสรุปนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าหลังจากที่เรามีตารางหรือว่ามีฐานข้อมูล อันนี้ป้าต๋อยสมมุติเป็นตารางฐานข้อมูลที่แบบเล็กๆนิดนึงนะคะ แต่จริงถ้าจะประโยชน์ของ Pivot Table ถ้าจริงๆแล้วต้องเป็นตารางใหญ่ๆ ข้อมูลเยอะๆ อันเนี้ยมันจะเห็นประโยชน์ได้อย่างชัดเจนใช่ไหมคะ ถ้าผู้บริหารถ้าเผื่อบอกว่าอยากได้สรุปอะไรเนี่ย เราจะใช้อะไรเอามาทำสรุปจำนวนตัวเลขเนี้ยให้ผู้บริหารได้รับดูรับชมอย่างรวดเร็วนี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ Pivot Table เลยใช่ไหมคะ เห็นไหมตารางอันนี้เราดูแบบมันกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราอยากจะสรุปอะไรเราก็ใช้ Pivot Table แบบง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย อันดับแรกเราก็นี่ใช่ไหมคะ เราคลิกในตารางฐานข้อมูลเราจะใช้ Pivot Table เราก็มาที่ Insert ใช่ไหมคะ แล้วก็เลือก Pivot Table ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะได้ตาราง Pivot Table อยู่ด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ แล้วด้านขวามือก็จะเป็น field ของ Pivot Table ให้เราเลือกใช่ไหม ตอนนี้ที่เรามีเรามีอยู่สินค้าแล้วก็ปีแล้วก็จำนวนมีอยู่แค่สาม field ใช่ไหมคะ ให้เราเลือก เพราะฉะนั้นเราอยากได้ field ไหนเราก็ลากเมาส์แล้วก็เอามาวาง อยากวางที่คอลัมน์ส่วนใหญ่ตรงคอลัมน์แล้วก็ row นี่มันจะเป็นเกี่ยวกับพวก พวก detail ต่างๆ ใช่ไหมคะ อย่างเช่นของเราเนี่ยจะเป็นพวก สินค้าทางการเกษตรใช่ไหมคะ หรือว่า row กับคอลัมน์นี่ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ข้อมูลที่จะเอามาวางพวก detail ต่างๆ พวกข้อมูลส่วนประกอบต่างๆนะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นในส่วนของที่เป็น value นี่จะเป็นตัวเลข เป็นสรุป เป็นยอดขาย เป็นอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็วางให้ถูก ถ้าเผื่อมันไม่ถูกนะคะ pivot table เขาบอกว่านะ เราคลิกตรง pivot table ตรงนี้ สมมุตินะคะว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนิดนึงเนี่ย เราอยากจะเอาปีเนี่ยนะคะ เอามาวางไว้ตรงด้านล่างของการสินค้าการเกษตรนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเขาบอกว่า pivot table มันก็คือการย้ายหมุนไปหมุนมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนจะไปทานข้าวป้าต๋อยขอแถมอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะคะป้าต๋อยอยากจะนำปีนี้นะคะ เอามาวางไว้ด้านล่างสินค้าการเกษตรป้าต๋อยก็ย้ายมาวางตรงนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะขอย้ายตรงนี้นิดนึงนะ ขอย้ายกราฟหรือว่า อันนี้มาข้างล่างข้างนิดนึงเห็นไหม พอป้าต๋อยย้ายปีลงมาไว้ด้านล่างของสินค้าการเกษตรใช่ไหมคะเห็นไหม มันก็จะบอกว่าแตงโมของแต่ละปีเนี่ยเป็นเท่าไหร่อ่ะแต่พอดีว่าเมื่อสักครู่นี้เราทำให้เป็น percent of อ่า percent of row ใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลย เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็ไม่ยากใช่ไหมคะ ก็เพียงแต่แก้นิดเดียวเอง มาที่ sum of จำนวนตรงนี้สังเกตนะ ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ถูกใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ถูกใจที่เราต้องการนะคะ เราไม่อยากให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ เราอยากจะให้เป็นจำนวนจริงๆ ใช่ไหมคะ เราก็มาแก้ไขตรงนี้ค่ะ sum of จำนวนตรงนี้นะคะป้าเต๋ขอคลิกตรงนี้นิดนึง แล้วก็มาแก้ที่ value field setting นะคะ แล้วป้าเต๋ก็ขอแก้ไขตรงเนี้ย show value as ตรงเนี้ยนะคะ เดิมทีมันเป็นบอกว่า of row total ใช่ไหมคะ percent of row total ป้าเต๋ขอคลิกตรงนี้บอกว่าป้าเต๋ไม่ต้องการแล้ว ป้าเต๋ขอ no เลือกเป็น no calculation นะคะ ไม่เอาแล้วค่ะ คลิก no calculation นะคะ แล้วคลิกโอเคปั๊บอ่า เห็นไหม ข้อมูลของป้าเต๋ก็กลับมาตามที่ป้าเต๋ต้องการแล้ว เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การใช้ pivot table บน Microsoft Excel ง่ายนิดเดียวขอให้คุณใช้เมาส์ได้ แล้วก็เข้ามาลองคลิกดูลากดูเลื่อนดูนะคะ ย้ายดู pivot table มันบอกว่าให้หมุนไปเรื่อยๆ เอา field ที่เรามีอยู่นะคะ มาวางตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็ลองดูว่าอันไหนที่เราชอบใจถูกใจใช่ไหมคะ ก็มีอีกอันนึงนะคะ ตรงส่วนของฟิลเตอร์อันนี้ ถ้าเผื่อเราลากข้อมูลมาเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลที่เราต้องการ ถ้าเผื่อผู้บริหารเขาบอกว่าอยากได้เฉพาะแตงโม หรือว่าอยากได้เฉพาะอ้อย อยากได้เฉพาะมันญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าอยากได้แค่ข้าวโพดกับมันญี่ปุ่นเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของฟิลเตอร์ได้ เพราะฉะนั้นป้าต๋อยฝากไว้ให้คิดต่อนะคะ ว่าลองเอาไปทำเป็นการบ้านดูนะคะ ถ้าเราจะใช้คำสั่งฟิลเตอร์นะคะ เราจะทำได้อย่างไร แต่สำหรับวันนี้นะคะ ป้าต๋อยก็สำหรับ Work from Home คุย IT กับป้าต๋อยวันนี้ ป้าต๋อยขอสรุปนิดนึงแล้วกันนะคะว่า วันนี้นะคะ จุดประสงค์ของเราเราก็บรรลุวัตถุประสงค์แล้วนะคะ สิ่งที่ผู้ชมทุกท่านได้รับฟังรับชมจากป้าต๋อยไปแล้วจะต้องสามารถวิเคราะห์ตารางข้อมูล แล้วนำมาสรุปเป็นรายงานได้ตามต้องการ โอเคไหมคะ น่าจะโอเคนะคะ ถ้าไม่โอเคก็มาดูซ้ำอีกรอบหนึ่งหรือสองรอบได้แน่นอนป้าต๋อยรับรองนะคะ แล้วก็อันที่สองสามารถนำรายงานสรุปข้อมูลที่เราได้แล้วนะคะ ที่เราค้นหาข้อมูลหรือว่าที่เราจัดทำข้อมูลเรียบร้อยแล้วมาทำในลักษณะของแผนภูมิได้นะคะ ก็คือ Pivot Chart นั่นเอง โอเคไหมคะ ถ้าโอเคแล้วสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขสนุกกับการใช้ ไอ ที แล้วก็อย่าลืมติดตามชมมาดูคุย IT กับป้าต๋อยทุกวันพฤหัสนะคะ เดิมทีบอกว่าเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาโดยประมาณ แต่ต่อไปนี้นะคะ พอดีว่าจะป้าต๋อยจะต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะ งานในหน้าที่ของป้าต๋อยก็จะต้องมีการอบรมมีการมีงานอีกหลายอย่างที่ป้าต๋อยจะต้องรับผิดชอบนะคะ เพราะฉะนั้นรายการคุย IT กับป้าต๋อยอาจจะลดน้อยถอยลง เพราะฉะนั้นก็ก็คอยติดตามป้าต๋อยละกันนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ หรือใครสนใจอยากจะให้ป้าต๋อยมาแนะนำเรื่องอะไรคุยเรื่องอะไรก็ inbox มาด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการเล่าสู่กันฟังและเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในเรื่อง Pivot Table แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน I love เกษตรศาสตร์ University ป้าต๋อย love สำนักบริการคอมพิวเตอร์และป้าต๋อย love ทุกคนค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บคุณแจ๋วแหววสอมสากลเอาซ้ำมกป้าต๋อยทำคลิปมาฝากแล้วนะคะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ และพบกับป้าต๋อยในรายการคุย IT กับป้าต๋อย อย่าลืมติดตามป้าต๋อยต่อไปนะคะ